ก็สวัสดีท่านผู้ชมดูท่านกันด้วยพบกับผมบัวเธอนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับกระเป๋า Klossette เดี๋ยวนะผมอ่านชื่อก่อนแป๊บ อ๋อ ชื่อ Klossette x Eternos Backpack อ่านผิดขออภัยนะ ก็อยู่ใน map livetopiaี เนาะ ซึ่งวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมกด E ตรงป้ายแฟชั่น pop up ตรงนี้เลยนะ กด I หรือ E แหละ ก็กดไปเถอะนะ มันจะมีลูกศรให้เรากดอยู่ กดตัว E ค้างไว้จะเป็นของโทรศัพท์เนาะ ก็ให้เรากดไปนะฮะ แล้วเราก็รอสักพักเนาะ อันนี้คือของผมมันยังไม่วาร์ปไปนะ มันค้าง เราต้องรอ โอเค มันวาร์ปมาแล้ว พอมันวาร์ปมาตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมเดินไปนะฮะ เดินตรงไปเลย แล้วก็กด E แล้วกดคำว่าใช่ อ่า พอเรากดใช่แล้วเนี่ย มันก็จะวาร์ปแล้วเนาะ เราก็รอ โอเค ตอนนี้ผมมาใน map แล้วเนาะ เป็น map อีก map หนึ่งนะ ก็คือเป็น map ที่เรานั้นให้เดินไปเก็บเอาของฟรีแหละนะ เหมือนกับทุกๆ map นะครับ แล้วก็ทำการรอให้มันโหลดให้เสร็จเนาะ ก็จะรอเรื่อยๆนะฮะ โอเค ภาพมันมาแล้ว งั้นผมเริ่มเดิมเลยแล้วกัน โอเค ก็เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีตรงเนี้ย ไอ้ตรง Eternal in Ether Eternos หรืออันนั้นแหละ แล้วก็เดินไปเลย แล้วเราก็เหยียบจุดนี้เลยนะฮะ คือเดินมาถึงจุดนี้เราก็รอให้แบชมันขึ้นเนาะ แต่ของผมมันบั๊กแบชมันไม่ขึ้น เราก็เลยไม่เห็นแบชขึ้นเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมได้ของฟรีมานานแล้วเนาะ โอเค ขอจบคลิปเลยแล้วกัน ก็ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยอย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจ แล้วก็กดซื้อกางเกงด้วย สำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย เดี๋ยวลิงก์ทั้งหมดผมทิ้งไว้ด้านล่างนะ